สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ อ่าทายงัวโตล่มครับพี่น้องครับอยู่คอกงัวพี่พรนะครับสวัสดีครับพี่พรครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับมื้อนี้พี่พรกะมีงัวมาแบ่งปันคือเก่าคำงามคือเก่าครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะพี่พรเนาะ
ค่ะ
กับงัวแม่ลูกไอ้กับงัวแยกลูกอีกราคาห้องไว้หมื่นเก้าอีกหนึ่งโตนะครับ คอกงัวพี่พรอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับมื้อนี้มื้อนี้กะมีลมแล้วก็ครึ้ม มีแดดออกหน่อยนึงครับพี่น้องนะครับแต่ว่าลมแห้งเดี๋ยวเบิ่งเริ่มจากแม่ลูกกันเนาะพี่พรเนาะ
จ้า
นะครับ อ่ะโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นเป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับวัยประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละแม่สมเรียบร้อยแล้วนะครับโคมนี่พี่พรเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาหกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามพัน ครับพี่น้องครับลูกเพิ่นดีแห้งนะครับ เป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เพิ่งออกคอกใหม่พี่น้อง แข้งขาใหญ่แห้งครับพี่น้องครับแม่สูงแล้วพี่พรครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบแปดบวกลบครับงัวลูกเลยนะครับแม่เพิ่น
หัวลูกสองยืนค่ะ
ลูกที่สองยืนสมแล้วเนาะ
สมละค่ะ
สมโตได้จักมือครับ
ได้ สามสี่หมื่นนะคะ
สามสี่มือนะครับสมโตสมอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะนะครับ ลูกสาวเป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับแต่ว่าใบหลอดเห็ดหายเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับไว้ประมาณห้าเดือนครับพี่น้องสี่ห้าเดือนใหญ่ๆ นะครับแข้งขาใหญ่ หกหมื่นสามพัน ส่งฟรีจากกิโลครับพี่ครับ
ส่งฟรีร้อยโลค่ะ
ร้อยกิโลนะครับ นี่ผู้น้องผู้ใดหางัวแม่ลูกนะครับ อ่ะเบิ้งลูกเพิ่น เป็นลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับอาจจะขึ้นแน่แดดแน่ต้องขออภัยครับพี่น้อง ไว้กับประมาณ สี่ห้า เดือนนั่งกินนมแม่อยู่นะครับเด้อ นี่ครับจมูกดำนะครับ อ้วนแห้งเนาะพี่เนาะ
ค่ะ กินเก่ง
กินเก่ง
น้ำนมแม่เพิ่นดี
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งนะครับ นี่ คำมันมืดอย่าว่ากันนะพี่น้องว่ามีแดดหนังหนานะครับน้ำล่างสวยขานี่ใหญ่แห้ง โค้งสร้างใหญ่แห้งลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับพี่น้อง บอกง่ายคือตัวใหญ่นะครับใบสี่ห้าเดือน แม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบง้อลูกเลยครับพี่ครับ
หัวลูกสองยืนค่ะ
ลูกที่สองยืนแม่สมแล้วสามมือนะครับ นี่ลูกสาวเพิ่น นะครับ แม่สูงร้อยสามสิบแปด นะครับพี่น้องนี่ครับแม่เพิ่นนะครับคอขาติดโบสทั้งสี่นะครับกีบเล็บงาม งัวลูก อ่าลูกสอง
สองยืนค่ะ
ลูกสองยืนนะครับ แต่ว่าลูกเพิ่นงามเด้อพี่น้องหกหมื่นสามครับ ถือตัวละสามหมื่นลูกเพิ่นงามงาม ครับปันไทย ที่ใหญ่ซ้ำแม่เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ไปทั้งพอเพิ่นเลยครับพี่น้องใหญ่กว่าแม่หลายเลยว่าตัวนี้
เลยบ่กี่เส้นเนาะซ้ำแม่น่ะ
<laughs> ไว้สี่ห้าเดือนพี่น้องเบิ้งอ่อนซ่อนหนังหนาแบบแห้ง เอานี่ครับลูกสาวของเจ้ากัมโบครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับแม่ก็สมให้เรียบร้อยครับสมอยู่นี่แหละสมอยู่ของหมอพี่พรนี่นะครับสมโตนะครับ หกหมื่นสามพันต่อรองได้เด้อพี่น้องถือตัวละ สามหมื่นนะครับสามหมื่น สามหมื่นหน่อยๆยังต่อรองกันได้แต่ว่าลูกเพิ่นนี่งามแห้งสามหมื่นพี่พรบ่ขายดอกเนาะงาม
บ่ค่ะบ่ขาย <laughs>
<laughs> บ่ขายดอกมันงามแห้งเด้อนังนาพี่น้องโครงสร้างใหญ่ ว่าแม่สาวอนาคตมันใหญ่หลายครับงัวตัวนี้
ถ้าแยกสี่หมื่นห้า
แยกสี่หมื่นห้า
ค่ะ
เอา นะครับผู้ใดอยากเอาก็เอาสี่หมื่นห้าเพิ่นว่า
ค่ะ
นะครับก็สิเหลือแม่เพิ่นสองหมื่นกว่าบาทตอนนี้ลูกเพิ่นแพงกว่าแม่ครับพี่น้อง <laughs> ลูกเพิ่นดีแห้ง เอาครับสนใจโทรมาหาพี่พรได้ครับ เป็นชุดแรกครับ อาจจะขึ้นแน่แดดแน่ต้องขออภัยเด้อพี่น้องเบิ่งว่าคักจังไดพี่น้องมาเบิ่งเอาในหน้าคอกเลยนะครับโคมนี่เพิ่นห้องไว้หกหมื่นสามพัน ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้นะครับ แม่กะสมแล้วนุ่มแม่กะซีเต่าเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะ
นะครับอ่าเบิ่งรายละเอียดได้หลายได้ครับมันขึ้น พี่จ้ากะมันขึ้นพี่จ้ากะตัดกล่องออกไปกะกะบอกกลับไปกลับมาครับพี่น้องบางทีก็ลืมคำบอกเจ้าของ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ใบหลอดประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
อุ้ยขาใหญ่เป็นงัวตัวผู้ โพดโพโลมันมันสี่ร้อยห้าสิบผลว่าอนาคต <laughs> โอ้ยพี่น้อง
<laughs> คุณละ
เอานะครับ นี่ นี่แม่เพิ่น ให้ลูกงามแห้ง สมให้แล้ว เป็นชุดแรกเด้อ ครับหกหมื่นสามพันต่อรองได้ต่อไปครับไปเบิง งัวแยกลูกบัดนี้
จ้ะ
นะครับซ้ำมีแดด โอ้ยหนาตึบเลยลูกเพิ่น เพิ่นยังกินนมแม่อยู่ อ่ะต่อไปครับพี่น้องเปิดงัวหนาคอกเลยครับนี่ ตัวนี้นะครับเป็นงัวไทยกลางนะครับเคยไปดูกันหนึ่งตัวเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ผสมได้เดือนกว่าๆแหละครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับพี่พรเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันค่ะ
อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องราคาบ่แพงนะครับท้ายสูงเลยครับพี่พรครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบค่ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ สถานะตอนนี้เพิ่นสมแล้วได้เดือนกว่าแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ช่วงเดือนหนึ่งพี่พรเพิ่นเอามาตรวจท้องแล้ว นะครับแต่ว่าหมอบ่ยืนยันว่าท้องนะครับห้าสิบห้าสิบเพราะว่า เนื่องจากครรภ์มันอ่อน
ค่ะ
ก็เลยนะครับเอาก็ยังบ่ทันประกันกันเนาะ
ค่ะ
เอาตามนี้ครับเพราะว่าตรวจแล้วแต่ว่ายังมันยืนยันว่าเพิ่นเพิ่นท้องนะครับเพราะว่าท้องอ่อนนะครับมีโอกาสที่จะท้องห้าสิบห้าสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับเคยมีลูกละหนึ่งตัวเด้อพี่น้องนี่ครับเปิดหน้าคอกเลย นะครับขั้นเอาออกไปก็สีเล็บหยา
ค่ะ
จมูกดำคลิปหูดำครับ ยังสดอยู่กีบเล็บคอเท่าปกตินะครับ นี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหน้าตาครับ เคยไปดูกันหนึ่งตัวนะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อาเพศอมนะครับนมสีเต่า พ่วงหางกับสิมีอมม่อนนิดหนึ่งครับมีสีขาวๆแซมเนื้อบลายนะครับ อยากให้เบิ่งเพิ่นแกงอยู่นี่ครับ บ่สังเกตก็บ่เห็นดอก เอาหนึ่งหมื่นเก้าพันค่าทุกค่าทอนพี่ประกันให้นะครับเนาะ
ค่ะ รับประกันสิบมื้อค่ะ
ส่งฟรีกับร้อยโลเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นะครับเอาหนึ่งหมื่นเก้าครับต่อรองกันได้ เปิดราคาหนาคอกโลดนะครับ เป็นชุดที่สองนะครับ ค่ายูมีแดดกีบได้ขอเท่าปกตินะครับถ้าจังหวัดอำนาจเจริญครับพายุเข่าทุกมือแล้วพี่น้องแต่ก็บ่ตกจักเทื่อ <laughs> กินข้าวเที่ยงกันยังพี่
บ่ทันได้กินเลยค่ะ
ของผมก็ตำบักทั่วไปนะครับเดี๋ยวทายแล้วตั้งใจไปกิน <laughs> หิวข้าวแล้ว
เซ็งแล้วมั้งป่านนี้ คายเครื่องแล้ว <chuckles>
<laughs> บ่ายแล้วตอนนี้บ่ายโมงเอาหนึ่งหมื่นเก้าครับพี่น้องต่อรองได้เด้อสนใจโทรมาโหลดนะครับเพื่อเคยไปดูกันหนึ่งโตเป็นงัวไทยกลางเท่านี้แหละนะครับราคาบ่แพงงัวอยากลูกก็มีโอกาสที่จะท้องพร้อมมาละนะครับมีโอกาสที่จะท้องพร้อมพี่พรก็ตรวจท้องแล้วแต่ว่าพระเจ้าบ่ยืนยันในเฮาเฮาก็บ่ยืนยันคือว่า
ค่ะ
มันอ่อนอยู่คือว่านะครับเนาะ
ค่ะ
หมอเขาก็บ่อยากนั่นนะครับเอาห้าสิบห้าสิบครับสมตัวไว้พี่สมโต
จ้ะ สมบามันโตค่ะ
สมโตไว้
ค่ะ
นะครับมื้อนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมดสองชุดครับแม่ลูกลูกสาวของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับงัวแยกลูกหนึ่งตัวครับสนใจตัวใดโทรหาพี่พรได้อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเฟซบุ๊กกับอัมพรบุญศิรินะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยอยากไปกินหยากับหมูแล้วบ่ลูกฮะ <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชกับพี่พรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไปกินลูกไปมาเข้าคอกก็ได้